ข่าวในหลวงเสด็จกลับมาเยี่ยมพระนครที่พลอยได้รับในระยะต่อมานั้น ดูเหมือนจะเป็นสุภนิมิต เมื่อถึงคราวที่จะเสด็จกลับพระนคร พลอยจึงรู้สึกตื่นเต้นในข่าวนั้น อยากจะไปคอยชมพระบารมีในหลวงในวันเสด็จกลับอย่างบอกไม่ถูก
หมายถึงว่าช้อยน่ะจะไปดูกระบวนเสด็จไหม ฉันได้ยินมานะ ว่าจะเสด็จจากตำหนักแพรเข้าไปที่วังก่อน แล้วจากในวังน่ะจะเคลื่อนกระบวนไปพระที่นั่งไปสวนจิต
ถ้าเรื่องนั้นเนี่ยแม่พลอยไม่ต้องมาถามฉันหรอก เรื่องดูแห่เนี่ยยายช้อยก็ไม่เคยขาดอยู่แล้ว แล้วฉันก็อยากจะเห็นเหลือเกินนะในหลวงพระองค์เนี่ยเพราะว่าเขาลือกันว่าท่านช่างทรงน่ารักน่าเอ็นดูเป็นที่สุดใจฉันนี่ก็เต้นตึกตักเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นในหลวงพระองค์เล็กๆเหมือนกัน
ฉันก็เหมือนกันช้อย นี่แล้วช้อยจะไปดูที่ไหน
พวกในวังเนี่ยเขาก็ชวนฉันไปเข้าเฝ้าที่วัดพระแก้วแต่ฉันเห็นทีว่าจะไม่สนุก ดีไม่ดีก็คงจะไม่ได้เห็น เพราะไอ้พวกเราเนี่ยมันก็ชาววังโบราณโบราณ เวลาท่านเสด็จผ่านเนี่ยก็คงจะดีแต่ก้มหมอบกราบกันไปจะชะม้อยชะไม้เนี่ยคงจะกระดากใจตัวเองกันเปล่าๆฉันก็เลยว่าเห็นทีเนี่ยจะไปเข้าเฝ้าข้างนอกวัง ตามถนนที่รถพระที่นั่งเสด็จผ่านนะคงจะได้ดูกันจริงๆแล้วก็จะได้เห็นผู้คนคลึกครื้นกันตามถนนด้วยจะได้ซื้อขนมกินกันตามทางแล้วคนตั้งเยอะตั้งแยะใครจะไปรู้ว่าใครเป็นใคร
ฉันไปด้วยได้ไหมช้อย
ถ้าแม่พลอยไปด้วย ก็เห็นทีจะต้องเฝ้าในวัดพระแก้วกันละ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็แม่พลอยเป็นถึงคุณหญิงคุณนาย จะไปเดินตามข้างถนนกับฉันเนี่ยเกิดเป็นลมเป็นแล้งไปเนี่ยฉันจะทำยังไง
โธ่ในวัดพระแก้วโน่นใครเห็นเขาก็จะหมั่นไส้เอา นี่ และอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันก็ไม่ได้ไปไหนมาตั้งนานแล้ว อยากจะออกไปเห็นผู้เห็นคนเขาบ้างนะ
ฉันไม่อยากจะไปกับแม่เลยแม่พลอย ลูกเต้าแม่พลอยเนี่ยก็เป็นใหญ่เป็นโตไปตามๆกัน เดี๋ยวเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะหาว่าฉันเนี่ยพาแม่พลอยไปลำบากลำบน
ไม่เป็นไรหรอกนะช้อย ไม่มีใครเข้ามาว่าอะไรฉันได้หรอก
คนที่มาเฝ้าในหลวงในวันนั้นมีทั้งคนแก่คนหนุ่มสาวและเด็กๆทุกคนดูเหมือนจะมาด้วยความจงรักภักดีร่วมกันด้วยความรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันที่ต่างพากันมารับญาติที่รักคนหนึ่งซึ่งกำลังจะกลับมาถึงบ้าน จนในที่สุดเสียงคนชัยโยโห่ร้องแสดงความปิตินั้นก็ดังอื้ออึงไปรอบข้างดุจว่าแผ่นดินจะถล่มทลาย พลอยน้ำตาไหลพรากด้วยความปิติที่ได้เห็นในสิ่งที่เป็นสุดยอดแห่งความเคารพบูชาของตน นั่นคือพระเจ้าอยู่หัว
พระองค์เล็กเหลือเกินนะช้อยนะ ไม่นึกเลยว่าจะเล็กถึงเพียงนี้ แต่ช่างน่ารักน่าเอ็นดูซะจริง ใครเห็นใครก็ต้องรัก ถึงไม่ใช่ในหลวงเป็นคนธรรมดาคนก็ต้องรักอยู่นั่นเอง
ใช่ใช่
เพราะว่าลักษณะแบบนี้นะ จะเป็นคนธรรมดาไปได้ยังไง ถึงแม้มีใครเอามาปล่อยไว้ข้างถนนน่ะก็ต้องรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่คนธรรมดาสามัญ เพราะพระรูปพระโฉมน่ะบ่งชัดอยู่แล้วผิดจากคนธรรมดาสามัญ ขนาดพระองค์เล็กนิดเดียวอะ สง่าราศียังแทบจะบดบังผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่บนรถพระที่นั่งซะเกือบหมดทีเดียว
แม่พลอย ฉันนึกรักในหลวงองค์นี้ซะแล้วล่ะ
ก็แน่สิช้อย ใครๆก็ต้องรักในหลวงทั้งนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันหมายถึงว่าฉันรักของฉันจริงๆรักแล้วเห็นท่านเนี่ยฉันอยากจะกรี๊ดกรี๊ดอยากจะวิ่งเข้าไปกอดไปจูบท่านซะเหลือเกิน
<laughs> ออยว่าอย่าคิดอย่างนั้นดีกว่ามั้งครับป้าช้อย เพราะถึงคิดจริงๆก็คงไม่มีใครยอมให้ป้าช้อยน่าเข้าถึงตัวพระองค์ท่านหรอกครับ
หลังจากที่ประภัยแต่งงาน คุณอุ่นก็ย้ายจากเรือนขึ้นมาอยู่บนตึก แล้วก็เริ่มล้มเจ็บกระสอบกระแสะ เหมือนกับว่าจะเป็นลางร้ายบอกเหตุที่จะทำให้พลอยต้องทุกข์ร้อนต่อไป
อาการน่าเป็นห่วงนะแม่พลอย ฉันคงจะรักษาไม่ได้ละ เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันว่าฉันจะไปตามหมอญี่ปุ่นเนี่ยมารักษาให้เดี๋ยวนี้เลย
คุณลุงครับ งั้นผมขับรถให้นะครับ
ไปดีออส
ผมคงต้อง กราบลาไปก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะมาใหม่
อาการคุณพี่เป็นยังไงบ้างคะคุณหลวง
คุณอุ่น เธอเป็นเนื้องอกที่หน้าอก หรือที่เรียกกันว่ามะเร็ง นี่ถ้าเธอได้ตามหมอมารักษาเสียแต่แรก มันก็พอที่จะรักษาผ่าตัดให้หายได้ แต่นี่คุณอุ่นเธอละเลยไว้นาน มันก็เลยหมดทางรักษา เพราะว่าโรคลุกลามเกินไป ทางที่ดีที่สุดที่หมอจะทำได้ในตอนนี้ก็คือ ผ่อนหนักให้เป็นเบาแล้วก็ให้ยาแก้ปวดระงับเป็นครั้งคราว ซึ่งมันก็คงจะช่วยได้ไม่นานนัก
บอกเธอแล้วใช่ไหมแม่พลอย
ทีแรกเขาก็จะไม่บอกฉัน กลัวว่าฉันจะตกใจ ฉันก็ขอให้เขาบอกจนได้ คนเรา เกิดมาแล้วก็ต้องตายทุกคน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง จะต้องตกใจไปทำไมกัน
โธ่คุณพี่ มีอะไรทำไมไม่บอกน้องก่อน
ช่างมันเถอะแม่พลอย เรื่องมันแล้วไปแล้ว ถ้ามันเป็นที่นิ้วมือ พี่ก็จะบอก แต่เนี่ยมันเป็นที่หน้าอกหน้าใจ พี่ไม่เคยมีเหย้ามีเรือน ก็ต้องอายเป็นธรรมดา
บรรยากาศทางการเมืองทั่วไปที่พลอยเคยนึกว่าแจ่มใสนั้น กลับมืดครึ้มลงไปโดยกระทันหัน อย่างที่พลอยไม่ได้คาดหมายมาก่อน นับตั้งแต่ในหลวงเสด็จกลับไปเมืองนอก กลายเป็นความรู้สึกเหมือนกับคนปราศจากขวัญ เรือนปราศจากเจ้าของ ในระหว่างนั้นใครจะทำอะไรก็ได้ พลอยเริ่มรู้ข่าวไม่ดีในวันหนึ่งหลังจากที่พ่อเพิ่มมาเยี่ยมไข้คุณอุ่น แล้วก็ชวนตาออสลงไปซุบซิบกันอยู่ข้างล่าง
มีเรื่องอะไรกันอีกตาออส
ไม่มีอะไรหรอกครับก็คุยกันธรรมดานะครับคุณลุง
ใช่
คุณหลวง เอาเรื่องลึกลับอะไรมาเล่าให้ลูกฉันฟังอีก ถึงกับต้องจูงข้อมือมาคุยกันสองต่อสองข้างล่างนี่
ก็ ไม่มีอะไรหรอกแม่พลอย เรื่องไม่เป็นเรื่องนะ รู้ไปแล้วจะร้อนใจซะเปล่าๆนะ
ครับ
ก็เรื่องยุ่งๆเองครับแม่พลอย ฉันได้ยินมาว่า เขากำลังจับใหญ่กันอีก จับไปแล้วตั้ง20 กว่าคน เห็นว่ามีทั้งข้าราชการ ทหารตำรวจเจ้านายพระบรมวงศานุวงศ์
อะไรอีกล่ะเรื่องอะไรกันอีก ทำไมมันไม่จบสิ้นกันสักที น่ารำคาญแทน
ไอ้เรื่องอย่างนี้นะมันไม่จบสิ้นง่ายๆหรอกแม่พลอย ตราบใดนะที่คนเราเนี่ยมันยังมักใหญ่ไฟสูง แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเรื่องอำนาจวาสนากัน เวรมันก็ต้องต่อเวรของมันไปเรื่อยๆ ไม่จบลงง่ายๆหรอก
มันก็จริงอย่างคุณหลวงว่า แล้วเขาจับเจ้านายไปด้วยเหรอครั้งนี้ เรื่องอะไรกัน
เจ้านายนะมีแน่ เขาจะไปด้วยข้อหาที่คบคิดที่จะก่อการร้ายหรือว่ากบฏอะไรทำนองนี้เนี่ยแหละ
คุณหลวงว่าไหม สมัยเราเป็นหนุ่มๆสาวๆเนี่ย ดูคนเขาจะคิดกบฏกันยากซะเหลือเกิน เดี๋ยวนี้คำหนึ่งก็กบฏสองคำก็กบฏ จนฉันเนี่ยไม่รู้จะฟังข้างไหนถูกแล้ว
อย่าเอะอะเสียงดังไปแม่พลอย คนมีบุญวาสนาเนี่ยเขาอยู่ในบ้านเราต้องสองคน เขามาอยู่คนเดียวไม่พอยังยกน้องสาวให้เขาแล้วก็พาเขามาอยู่อีกดีไม่ดีเขาได้ยินเขาเขาจะไม่ชอบใจเอานะ เขาจับแม่พลอยก็หากบฏไม่ได้เพราะเป็นแม่แต่เขาจะพลานมาที่จับฉันไปเนี่ยนะสิ